สวัสดีค่ะ แอดมินจะมาสอนวิธีตั้งค่าการแจ้งเตือนพัสดุ หากพัสดุใดติดปัญหาระหว่างจัดส่ง ตีกลับ หรือเคลมเรียบร้อยแล้ว จะมีข้อความแจ้งเตือนผ่าน Line Notify เข้าไปในกลุ่มที่ร้านค้าตั้งค่าไว้นะคะ เริ่มต้น แนะนำให้ร้านค้าสร้างกลุ่ม Line ก่อน โดยเชิญสมาชิกที่ต้องการให้อยู่ในกลุ่มแจ้งเตือนให้เรียบร้อย และที่สำคัญจะต้องเชิญ Line Notify เข้ากลุ่มด้วยนะคะ เมื่อดำเนินการสร้างกลุ่ม Line เรียบร้อยแล้ว ให้ไปที่เมนูตั้งค่า การแจ้งเตือน คลิกการแจ้งเตือนพัสดุค่ะ คลิกเปิด เชื่อมต่อการแจ้งเตือนกับ Line Notify และคลิกยืนยัน จากนั้นให้ผู้ใช้งานล็อกอินเข้าสู่ Line เลือกกลุ่มที่สร้างไว้ หรือกลุ่มที่ต้องการให้มีการแจ้งเตือนได้เลยค่ะ คลิกเลือกกลุ่ม จากนั้นกดเห็นด้วยและเชื่อมต่อ ระบบจะแสดงการเชื่อมต่อสำเร็จภายใน ห้า วินาทีนะคะ หลังจากเชื่อมต่อสำเร็จ ในหน้าการแจ้งเตือนพัสดุ จะแสดงโทเค็นขึ้นมาให้ลักษณะนี้ค่ะ หากร้านค้าต้องการให้ระบบแจ้งเตือนเมื่อดำเนินการเคลมพัสดุเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถคลิกเปิดใช้งาน คลิกยืนยันการเชื่อมต่อ และเลือกกลุ่มไลน์ที่ต้องการให้มีการแจ้งเตือนได้เลยค่ะ จะเป็นกลุ่มเดียวกันก็ได้นะคะ เมื่อพัสดุติดปัญหาการจัดส่ง ไม่ว่าที่อยู่ผู้รับไม่ถูกต้อง ปลายทางปฏิเสธรับสินค้า พัสดุตีกลับ หรือเคลมเรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะมีแจ้งเตือนเข้าไปที่กลุ่มไลน์ทันทีค่ะ หากต้องการให้ทีมที่ดูแลระบบช่วยประสานงานให้เพิ่มเติม สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท ไซน์ Goship Care หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีตั้งค่าการแจ้งเตือนพัสดุ หากไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ